เพิ่นว่าไก่คอยไก่แต่บ้านหัวไห้ดอกหน้าสวนไก่คอยไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาอย่าได้ห่างต่างคนมันสิอยู่ต่างบ้านความเว้าอย่าห่างกัน ครับผมเพิ่นว่าบ่ไขเมืองล่างบ่เห็นทางปองน้ำทางพี่น้องมีแต่ขังปองไว้ป่าสิดินโดดตายเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อยบนะครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาหาควายไปเลี้ยงตัวนี้ป้าพี่น้องใจแห้งอีหลีตัวแรกนี่ครับผมทุกตัวมื้อนี้เด็ดเลยไปไปพอกับเจ้าของควายพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าถามพ่อยบเลยว่าควายตัวนี้ควายน้อยหรือควายจังไดครับเนี่ย
เป็นควายลูกสาวเก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญอายุเราได้จักเดือนครับผม
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนสูงหลายปานใดพ่อเนี่ย
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกราคาพ่อว่าไปหลายปานใดครับ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องปาดหนาแห้งอีหลีเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ครับผม ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับผม
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมอ่ะครับผมอันนี้ช่องทางการติดต่อพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดบัดนี้ควายตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญเอกสารครบนะพ่อ
เอกสารครบครับ
เอกสารครบ
ไปหลอดเม
ครับผมอายุเพิ่งได้
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนพี่น้องครับผมกับปีกับอีกสามเดือน
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับผมบอกง่ายๆเลยป๊าดพี่น้องข้อเราจังไดมาหนาคักหนาแน่แท้เนาะครับผมล่ำชิงดีเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยตัวนี้เก่งลูกเก่าเจริญเนี่ยเอาเป็นว่าบอกง่ายๆพี่น้องครับผมคันพี่น้องซื้อไปไปเลี้ยงไปเป็นแม่บอกนี่ก็โอ้คักเลยนะเนาะ
ครับ
ได้หนาพี่น้องครับได้หนาแล้วก็ล่ำคิงแล้วแม่พี่น้องครับเบิ่งบรรทัดหลังเด้อพี่น้องเด้อหลังตรงดีขวัญเด่นเนาะ
ครับ
ลำแข้งลำขาหน้าเอิกไงไล่กว้างได้พี่น้องครับผมโอ้ยเก่งบัดที่นี่ไปเบิ้งด้านท้ายเลยพี่น้องครับผมให้ไปเบิ้งด้านทางเอาท้ายเอาครับผมเบิ้งด้านท้ายพี่น้องเบิ้งเงาหงเงาหางด้วยพี่น้องว่าควายตัวนี้เป็นตะซื้อเป็นตะขายบ่เนี่ยป๊าดพอเลี้ยงผู้เม่งเว้าซื้อๆซะพี่น้องครับผมกันผู้ใดได้ไปพี่น้องอย่าไปเลี้ยงไก่ป้าหนามแทงเด้อเนี่ย <laughs> โอ้ครับผมมันสิปีบลงพี่น้องครับผมหนาคักอีหลีควายน้อยตัวนี้เก่งนะครับผมปานหมูเลยพี่น้องความหนาเนี่ยเอามาเบิ้งด้านหน้าบัดเนี่ยเบิ้งดูพี่น้องครับผมเบิ้งหน้าเขาเด้อพี่น้องเด้อควายคือจังควายฟาร์มนี่แม่เนาะ
ครับ
โอ้
แม่แม่เพิ่นเป็นเพชรอุดรครับ
โอ้พี่น้องครับผมผู้แม่เราเป็นควายสายเพชรอุดร
ครับ
นะป๊าดเอิกนะเอิกใหญ่อีหลีพี่น้องครับสมูทมากเลยควายน้อยตัวนี้เก่งหน้าใหญ่ไหมพ่อหัวก็ใหญ่หน้าก็ใหญ่ลำคอลำชิงแข้งขาหน้าเอิกใหญ่ไหล่กว้างครับผมเนาะพงหน้าผากนี่ป๊าดผากก็ใหญ่เนาะดอกเขาก็ใหญ่โอ้เอาเป็นว่ามิตรแนวใหญ่ๆควายตัวเนี่ยแข้งขาหน้าเขาโอ้ได้หมดเลยราคาเปิดไว้คือ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
โอ้ราคาแม่พี่น้องครับผมเอาก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อหนึ่งคือบ่ว่าสิเป็นถ้าเป็นนายห้อยเอาไปต่อได้
ครับผม
ครับผมควายตัวนี้สองขันเป็นพี่น้องเอาไปเลี้ยงบ่อยากอายคนพี่น้องเขาคอกเราบ่อายคนเลยควายตัวนี้เก่งขนาดขวัญมีรอบด้านเลยพี่น้องครับผมอุ้ยลำคิงแข้งขาพี่น้องเอาก็ฝากพี่น้องไว้เด้อควายตัวใหญ่ๆจังสี่ครับผมอายุเราเพิ่งได้สิบห้าเดือน
ครับ
นะครับผมเสื้อสายดีพี่น้องควายตัวนี้น่าพัฒนาต่อมากๆเลยครับผมฝากพี่น้องเฮาผู้ใดมีเงินมีทอง นะครับผมห้ามพลาดควายตัวนี้ถือว่าเก่งนะครับผมป๊าดหน้าเขาดอกเขาแม่พี่น้องครับผมเงาหูข้อโอ้ได้สัดได้ส่วนหมดเลยเอาฝากไว้พี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งชุดต่อไปครับเอาครับผมเบิ้งอีกชุดหนึ่งพี่น้องรายการที่สองเนี่ยครับผมอันนี้เราเป็นควายแม่สายใดครับเนี่ย
แม่เป็นเพชรอุดรพ่อ
สายเพชรอุดรครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นควายเผือก
เผือกครับ
โอ้พี่น้องครับผมแม่ดำลูกดอนอยู่ในท้องได้บัดนี่
ท้องเก้าเจริญครับ
ท้องได้จักเดือนครับ
ท้องได้ห้าเดือนกว่าหกเดือนครับ
โอ้เป็นชุดสามหัวใจ
ครับผม
เอาราคาบัดนี้ราคา
สี่หมื่นสองพันบาทครับ
ป๊าดพี่น้อง คือถือแข้งเด้อพี่น้องสี่หมื่นสองพันเด้อพี่น้องเด้อกับความสูงสูงหลายมาได้พ่อแม่เนี่ย
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกแล้วครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกเอาเบิ้งแม่ก่อนจังเบิ้งลูกก็ได้พี่น้องครับผมเอาครับผมเบิ้งทายืนทานี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยความยาวแข้งขาลำคิงได้หมดพี่น้องครับมีขวัญยุงข้าวแตกพี่น้องครับผมถ่ายไง ตอนนี้เว้าง่ายๆแล้วท้องได้
ห้าเดือนกว่าหกเดือนครับ
ห้าเดือนแล้ว ห้าหกเดือนแล้วความยาวเราได้พี่น้องเอาเบิ้งความยาวเราเบิ้งกันนะป๊าดมายาวเด้อพี่น้องเงาหางก็ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อลูกก็เก่งเด้อเนี่ยบ่ธรรมดาเพราะว่าเป็นควายเผือกตอนนี้ให้เบิ้งแม่ก่อนพี่น้องความสูงของแม่ได้ถือว่าหนาพัฒนาหนาเขาใหญ่ไรหนากว้างได้พี่น้องท้ายงามราคาที่พอยเปิดไว้คือ สี่หมื่นสองพัน
ครับผม
สี่หมื่นสองพัน นี่แม่ใหญ่ๆนี่พี่น้องเอาโอเคบัดนี้ผู้แม่เห็นแล้วบัดนี้สิให้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อเอาครับผมมาเบิ้งเอ่อลูกเล่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเบิ้งลูกสาวเล่าพี่น้องครับผมตัวสีขาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายดอนนี่แหละเป็นควายเผือกนี่แหละผู้ปากเป็นน่ะเป็นลูกของไข่มุกขาวสวัสดีครับเอาครับผมเป็นลูกไข่มุกขาวสวัสดีพ่อ
ครับไข่มุกขาวครับ
โอ้เอกสารครบใบหลอดครบ
เอกสารมีครับมีครับ
ครับผมได้ประมาณจักเดือนก่อนนี่
เจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนครับ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ป๊าดพี่น้องครับผมอย่าลืมว่าชุดนี้ชุดสามหัวใจลูกเก่งเอกสารครบทุกรายการ
ครับ
ครับผม บัดที่นี่ราคานี่แหละพี่น้องสี่หมื่นสองพัน
ครับผม
แหมพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อมีเสื้อสายดีอยู่ในท้องทับกับผู้ใดไว้บัดนี้
เก้าเจริญครับ
ทับกับเก้าเจริญไว้ โอ้พี่น้องครับผมควายชุดนี้น่าซื้อมากเลยหนึ่งคือเรื่องราคาบ่ทันได้ต่อรองเด้อพี่น้องนี่ได้ควายเผือกควายเผือกตอนนี้เว้าง่ายๆครับผมผู้ใดเห็นนี่เอาเข้าตลาดนัดนี่คนแลนใส่หุ่มบึ้มๆพี่น้องครับเป็นควายเผือกเดียวเนี่ยกระแสควายเผือกกำลังมาแรงพี่น้องซื้อไปได้ลูกไข่มุกขาวตัวนี้ก็บ่ธรรมดาแล้วพี่น้องงามบักชนิดได้เผือกสำลีบ่มีกะแม้แต่กระดังดังเราก็บ่มีกะขี้แมงวันก็บ่จับจักหน่อยเลยโอ้ยเก่งครับผม ความงามควายน้อยตัวนี้ได้เด้อพี่น้องเด้ออายุกับยังหน่อยๆอยู่พี่น้องสูงสิท่วมแม่แล้วตอนเนี้ยก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินครับผมราคาที่พอยกเปิดไว้เป็นตะฟังเป็นตะไห้ต่อรองนะครับ สี่หมื่นสองพัน เป็นชุดสามหัวใจซื้อสองได้สาม
ได้สามครับ
ครับผมซื้อสองได้สามได้รุ่นแน่นอนว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียทับกับเก่าเจริญไว้เอกสารครบพร้อมครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องเป็นรายการสุดท้ายโอ้ยแม่นี่แม่ครับผมคือคักคือแน่แต่เราเป็นควายสายใดก็พ่อเนี่ย
เป็นสายอุทัยครับ
ควายสายอุทัยความสูง
ร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียนะครับเนาะ
ตัวเมียครับ
ลูกเราเป็นลูกผู้ใดครับ
ทายาทของสร้างอุดรครับ
โอ้ เป็นทางทางหลานของเอ่อช้างอุดร
ครับ
ครับผมทายาทช้างช้างอุดรเอาครับผมบัดนี้มาเบิ่งแม่พี่น้องเป็นควายสายอุทัยกับความสูงสูงร้อยสี่สิบเบิ่งเขารถพี่น้องครับผมป๊าดครับผมเขาบอกใหญ่กล้ามโค้งดีขนาดพี่น้องครับผมควายแบบนี้แหละเป็นตะพัฒนาต่อเนี่ยบอกง่ายๆเราได้ลูกมาจากโตแล้วครับตัวนี้บัดนี้
สองตัวเนี่ยครับ
อ๋อตัวที่ติดมานี่เป็นตัวที่สอง
ครับผม
ราคาพอจะเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
มันบอกแต่สร้างเลยพี่น้องราคาแม่ราคาควายมันคือถือกลงคักแท้ ครับผมบัดบัดขายเบิ่งอยู่ในตลาดนัดคือแต่ของเขาเจ้าว่าได้แท้บัดพอยกออกมาขายคือมาขายถือกแท้เนาะครับผมโอ้ยก็ฝากพี่น้องไปเด้อนี่ครับผมความสูงสูงร้อยสี่สิบผุนเด้อพี่น้องครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่ง ราคาเราขายสามหมื่น
เจ็ดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเบิ้งอ่างโดดพี่น้องครับผมเปิดเบิ้งดูพุ่นนะครับผมพี่น้องเบิ้งทองนะครับลูกตัวที่สองที่ไปอ่างไงเดี๋ยวนี้บอกง่ายๆแต่ก่อนแล้วจ้อยพี่น้องควายตัวเนี่ยครับผมได้กินตะฟางเมื่อปีเมื่อซาดเดี๋ยวนี้พอยกออกมาเริ่มอ้วนเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกก็เป็นทายาทของช้างอุดรนะครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ้งลูกลูกก็เป็นตัวเมียพร้อมนะครับผมควายแม่นี่นาซื้อนาขายเพราะว่าหนึ่งคือลูกพึ่งตัวที่สองสองก็คือเรื่องราคาพี่น้องซื้อไปนี่สิคุ้มมากเลยในราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นี่พี่น้องครับผมเพราะว่าโครงสร้างตะก้อนนี่คันเว้าตามควายแลนๆสมัยก่อนนี่ราคาแสนเด้พอยบ
แสนขึ้นครับ
ครับผมสี่สิบนี่สูงร้อยสี่สิบนี่มีแต่แสนขึ้นเนี่ยครับผมเล็บเราก็งามท้ายเราก็ใหญ่ควายตัวนี้ครับผมเบิ่งหางว่าพุ่นน่ะป๊าดคันเราเต็มมาแห่งพี่เป็นตะเบิงเนาะเป็นตะซื้อเป็นตะขายควายแม่นี่พี่น้องซื้อไปบ่ผิดหวังดอกพี่น้องครับผมในราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยเอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกบัดนี้ลูกเรากำลังมาบัดนี้นี่แหละครับผมลูกลูกสาวพี่น้องครับผมตะกอนนี่เราได้กินเฟี้ยงอยู่ปีนึงเต็มๆตะเลียตนซาดคืออย่างนี้ผู้แม่นี่บัดที่นี่ตอนนี้กำลังสิฟื้นนะครับผมกำลังสิถือกหญ้ากำลังสิใหญ่พี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อนี่ครับผมลูกเราได้ประมาณจักเดือนพอยบนี่
เดือนกว่าๆแล้วครับ
ได้เดือนกว่าๆแข้งขาความสูงเราได้เนาะเราเราขาดตะอ้วนซื่อๆเนาะครับเนาะ
แมนครับ
โอ้พี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อผู้ใดมีเงินมีทองครับผมควายชุดนี้น่าซื้อน่าขายนะครับผมนะราคาที่พอยกเปิดไว้คือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ราคานี่หาซื้อใส่บ่ได้พี่น้องรับประกันเลยนะครับผมความสูงความใหญ่แข้งขาลำคิงได้หมดรับประกันตำหนิทุกรายการ
ครับผม
ครับผมเอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเอ่อพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อยบนะครับที่ให้มาแบ่งควายงามๆให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพ่อยบครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อยบมีหยังจะฝากกับ เอฟ ซี บ่ครับผม
ครับก็ฝาก เอฟ ซี หันมากกะโทรมาครับ
ครับผม
มีหมองเอากัน
ครับผมครับผมพ่อยบว่าก็ฝาก เอฟ ซี ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ควายชุดนี้หรือชุดใดทุกทุกรายการที่ที่เปิดมื้อนี้นะครับผมราคามันมีหม่องใดกันอยู่เนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ครับผมโทรมาอย่าฝ่าว่าถึกอย่าฝ่าว่าแพงพี่น้องครับผมโทรมามาคุยกันมีเงินเท่าไหร่คุยกันสามารถจับต้องได้เป็นของเจ้าของแบ่งกันไปพัฒนาต่อนะครับผมคุยง่ายพี่น้องครับผมใจดีคือบักฝ่ายใจให้คือบักตานพี่น้องครับพอยบเนี่ยว่าถึงขอขอกินบ่ทีพี่น้องโทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้เอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็ง ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับผู้ใดอยากได้ตัวใดของพ่อยบก็โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม